สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2560 ในหมวดที่ 2 คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน ในข้อที่8เนี่ยนะครับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่งตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็จะมีโครงสร้างต่างๆ ดังนี้นะครับ ในวงเล็บ1เนี่ยกรณีที่เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็จะประกอบไปด้วยวงเล็บกอไก่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประธานกรรมการ วงเล็บขอไข่ท้องถิ่นจังหวัดเป็นกรรมการ วงเล็บคอควาย ผู้แทนส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เกิน 2 คนเป็นกรรมการ วงเล็บงองู ผู้แทนประชาคมที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคัดเลือกจำนวนไม่เกิน 3 คนเนี่ยเป็นกรรมการ วงเล็บจอจานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการ วงเล็บฉอชิง หัวหน้าหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่เกิน 2 คน เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการนะครับ นี่คือโครงสร้างคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมา วงเล็บ 2 กรณีของเทศบาลนะครับ ก็จะมีโครงสร้างคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้นะครับ วงเล็บกอไก่ นายกเทศมนตรี หรือรองนายกเทศมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีเป็นประธานกรรมการ วงเล็บขอไข่ข้าราชการสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดที่ท้องถิ่นจังหวัดมอบหมายเป็นกรรมการ นะครับ ต่อมาวงเล็บคอควาย ผู้แทนส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัด ในกรณีคณะกรรมการของเทศบาลนคร หรือเทศบาลเมือง และนายอำเภอในกรณีคณะกรรมการของเทศบาลตำบลจำนวนไม่เกิน 2 คนนะครับ ต่อมาวงเล็บงองู ผู้แทนประชาคมที่นายกเทศมนตรีคัดเลือกจำนวนไม่เกิน 3 คนเป็นกรรมการนะครับ วงเล็บจอจานปลัดเทศบาลเป็นกรรมการ วงเล็บชอชิง หัวหน้าหน่วยงานของเทศบาลที่ได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีจำนวนไม่เกิน 2 คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ นี่ก็คือกรอบของโครงสร้างคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของเทศบาลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในวงเล็บที่3เนี่ย โครงสร้างคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกรณีขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลในวงเล็บกอไก่นะครับ ในวงเล็บกอไก่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นประธานกรรมการนะครับ วงเล็บขอไข่ข้าราชการสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดที่ท้องถิ่นจังหวัดมอบหมายเป็นกรรมการ วงเล็บคอควาย ผู้แทนส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายจากนายอำเภอจำนวนไม่เกิน2คนเป็นกรรมการ วงเล็บงองู ผู้แทนประชาคมที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคัดเลือกเป็นกรรมการจำนวนไม่เกิน3คน วงเล็บจอจานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นกรรมการและเลขานุการ วงเล็บฉอชิง หัวหน้าหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมอบหมายจำนวนไม่เกิน2คนเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการนะครับนี่คือกรอบโครงสร้างคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกรณีขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในข้อที่9ให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการในวงเล็บ1เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ นำรายชื่อของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สำรวจโดยหน่วยงานของรัฐ และรายชื่อประชาชนที่ยื่นลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อ 12 และสถานที่กลางตามข้อ 19เนี่ยมาใช้ในการพิจารณาช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบนี้นะครับ วงเล็บ 2 ปิดประกาศรายชื่อของประชาชนตามวงเล็บ 1 ที่จะได้รับความช่วยเหลือณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานที่กลางและที่ทำการหมู่บ้านชุมชนให้ทราบเป็นเวลาไม่น้อยกว่า15วันนะครับ ในวงเล็บ 3 รายงานผลการพิจารณาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ วงเล็บ4เนี่ยควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็เป็นธรรมวงเล็บ5ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้นะครับ